Namrin Channel สวัสดีค่ะ ว่านที่เห็นหัวแปลกๆอยู่ในมือของแม่นางนี่ก็คือ ว่านหัวร้อยรูนะคะ วันนี้เอาสมุนไพรดีๆอย่างหัวร้อยรูมาฝากทุกคนกันค่ะ หัวร้อยรูนั้นนอกจากจะเป็นสมุนไพรที่มีตัวยาที่สำคัญแล้วนะคะ ก็ยังมีความเชื่ออีกค่ะ ว่าเป็นว่านทางเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ มักจะนำมาใช้ร่วมกับกาฝากชนิดต่างๆ เพื่อนำมาใช้ทำเป็นวัตถุมงคลค่ะ วันนี้เราไปรู้จักกับสรรพคุณดีๆของว่านหัวร้อยรูด้วยกันค่ะ หัวร้อยรูหรือว่าว่านหัวร้อยรูนั้นจัดเป็นพืชจำพวกหัว เป็นไม้ที่อิงอาศัยหรือว่าเกาะอยู่ตามต้นไม้อื่นค่ะ หรือเรียกว่าไม้กาฝากนั่นเองนะคะ ไม่ได้สูงมากนะคะ สูงก็จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรค่ะ โคนต้นจะขยายใหญ่เป็นรูปกลมป้อม หรือเป็นภูค่ะ มีลำต้นอวบน้ำ ที่โคนต้นจะโป่งพอง ต้นแก่มีหัวกลมโตขนาดเท่ากับลูกมะพร้าวห้าวเลยนะคะ ภายในหัวนั้นจะเป็นรูค่ะ ย้อนขึ้นย้อนลง พลุนไปทั่วหัวค่ะ เมื่อผ่าออกดูมันจะมีมดดำอาศัยอยู่ภายในหัวนะคะ เนื้อจะนิ่มมีสีน้ำตาลไหม หัวนั้นจะมีรสเมา หัวร้อยรูมักขึ้นตามขาคบไม้ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการใช้เมล็ดและวิธีการแยกกอค่ะ สามารถเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนนะคะ เป็นพืชที่ชอบความชื้นมากค่ะ แล้วก็แสงแดดปานกลาง หัวที่เห็นนี่แม่นางก็จะปลูกลงไปในดินร่วนนะคะ ที่มีความชุ่มชื้นค่ะ อันนี้แม่นางก็ปรุงดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นดินสำหรับปลูกค่ะ รดน้ำให้มีความชื้น แล้วเราก็เอาหัวร้อยรูวางลงไปได้เลยนะคะ รากของเขาก็จะหยั่งลงไปค่ะ แล้วก็หากินได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะไม่กลบดินนะคะ เอาแค่วางลงไปค่ะ แล้วก็เอาดินตบๆใส่ด้านข้างเล็กน้อยนะคะ รดน้ำให้มีความชุ่มชื่นอยู่ตลอดนะคะ ให้ดินมีความชุ่มแต่ไม่ถึงกับแฉะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ เก็บไว้ในที่แดดรำไรนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ดูแลง่ายค่ะ ต่อไปเรามารู้จักกับสรรพคุณดีๆของว่านหัวร้อยรูด้วยกันค่ะ ในข้อที่หนึ่ง ว่านหัวร้อยรูนั้นช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยขับชีพจรค่ะ ในข้อที่สอง ใช้เป็นยารักษาเบาหวาน ด้วยการนำหัวร้อยรูมาผสมกับแก่นสัก รากทองพันช่าง ต้นกำแพงเจ็ดชั้น หัวข้าวเย็นเหนือ หัวข้าวเย็นใต้ และหญ้ากันชาติทั้งต้นนะคะนำมาต้มเป็นน้ำดื่มค่ะ ในข้อที่สาม ใช้เป็นยาแก้พิษประดง หรืออาการของโรคผิวหนังที่มีผื่นคันเป็นเม็ดขึ้นคล้ายผด มีอาการคันมาก และมักมีไข้ร่วมด้วยเสมอค่ะ ข้อที่สี่ หัวใช้ตำกินเป็นยาขับพยาธิได้ค่ะ ในข้อที่ห้า ส่วนของหัวนั้นยังใช้ผสมกับสมุนไพรชนิดอื่น ต้มกับน้ำดื่มช่วยรักษาโรคปอดได้ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในข้อที่หก ยังใช้เป็นยาแก้พิษในข้อกระดูก หรือว่าโรคกระดูกพรุนที่มีอาการเจ็บปวด กระดูกเปราะ ผิวหนังเจ็บช้ำ มีผื่นอาจจะเป็นแผลกินลึกถึงกระดูกได้ค่ะ ในข้อที่เจ็ด ช่วยแก้อาการปวดเข่า ปวดข้อ ปวดข้อเข่านะคะ แก้ข้อเท้าปวดบวมได้ค่ะ ในข้อที่แปด หัวร้อยรูนั้นยังช่วยป้องกันและก็รักษาโรคมะเร็งได้ โดยนำมาผสมกับตัวยาชนิดอื่นๆค่ะ การใช้หัวร้อยรู ห้าสิบ กรัม โกฐจุฬา ห้าสิบ กรัม โกฐเชียง ห้าสิบ กรัม กำแพงเจ็ดชั้น ห้าสิบ กรัม ทองพันช่าง สองร้อย กรัม เหงือกปลาหมอ สองร้อย กรัม หญ้าหนวดแมว ห้าสิบ กรัม ผีหมอบหรือว่าไมยราบ หนึ่งร้อย กรัม ข้าวเย็นเหนือ สองร้อย กรัม ข้าวเย็นใต้ สองร้อย กรัม และไม้สักหิน ห้าสิบ กรัม นำมาต้มรวมกันดื่มเป็นยาค่ะ ในข้อที่เก้า หัวร้อยรูนั้นยังจัดอยู่ในตำรับยาพิกัดมหากาฬทั้งห้า ซึ่งประกอบไปด้วย หัวร้อยรู หัวถั่วพู หัวกระเช้าผีมด มหากาฬใหญ่ มหากาฬนกยุง โดยมีสรรพคุณช่วยดับพิษร้อน แก้พิษไข้ ถอนพิษไข้ ไข้กาฬ ประดง ผื่นคัน แก้พิษอักเสบ ช้ำบวม น้ำเหลืองเสียค่ะ และในข้อที่สิบ ยังช่วยบำรุงน้ำนมของสตรีที่ให้นมบุตรด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นสรรพคุณดีๆของหัวร้อยรูนะคะ ถ้าพบเห็นก็อย่าลืมนำมาปลูกไว้ที่บ้านนะคะ เป็นสมุนไพรประจำบ้าน ปลูกเป็นไม้มงคลไม้ประดับได้อีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตาม การใช้สมุนไพรควรจะใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ หากท่านไม่มั่นใจ ควรจะปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรก่อนใช้เสมอค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Namrin Channel ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ